ก็สวัสดีครับเพื่อนๆมีสูบลูกค้าส่งมาอีกแล้วนะครับ ตัวหนึ่งครับ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวทำการแกะ บล็อกนะครับ ก็คือยังไม่ทำการแกะนะครับมีมา เทปกาวเทปอะไรยังอยู่ครบนะครับผมเดี๋ยวทำการแกะนะครับว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับผม อะไรครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขาแพ็คมาอย่างไรครับ เยอะมากจากตอนนี้นะ ไม่ใช่นะ เป็นประมาณนี้นะครับผม มาก็เจอสูบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำการแกะประกอบนะครับเพื่อนๆประกอบดูว่า มันยังไงนะครับต้องเทสดูก่อนนะครับเป็นสูบดึงบนนะครับนี่ ตัวดึงบนนะครับผม แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ตัวดึงบนนี่ก็เป็นโอริง ค่อนข้างที่จะเฉพาะตัวนะครับจะไม่เหมือนตัวดึงล่างนะครับจะมีบางตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ แต่ตัวดึงบนนี้ไม่มีน้ำข้างในนะครับไม่มีหล่อเย็นนะครับ ทำการประกอบเทสดูนะครับเพื่อนๆ โอเคครับแกะได้แล้วครับผม นี่เลยครับผม เกรดเป็นแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเป็นสีขุ่นๆหน่อยนิดนึงนะครับออกเหลืองๆนะครับน่าจะอายุการใช้งาน นานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าให้น็อตมาครบหรือเปล่านะ ต้องแกะดูนะครับ มาครบนะครับผม โอเคครับไปประกอบกันครับเพื่อนๆแล้วก็ลองเทสดูนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำการเทสดูนะครับว่า อาการที่พังมาเป็นแบบไหนนะครับไปครับผม โอ้มัน ก็คือเกจขึ้นนะครับ แต่มันกระดอนขึ้นนะครับผม โอเคนะครับทำการถอดครับผมดูเลยแล้วครับ โอเคนะครับผม จะทำการทดสอบนะครับ หลังซ่อมเสร็จนะครับ นี่ก็เป็นโอริงที่เปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสูบ ดึงบนนะครับผม นี่นะครับ มันจะมีตัวดึงบนตัวดึงล่างนะครับ ตัวนี้จะไม่มีน้ำข้างในนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบสัก ตัวนี้จะทดสอบสัก 5,000 นะครับผม 5,000 PSI นะครับผม ด้วยการใช้ปลายอุดนะครับ หัวจุกอุดนี้ก็ ลมรั่วนิดนึงนะครับ เข็มอาจจะไหลก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้แรงดันมันขึ้นนะครับเอาสัก 5,000 PSI นะครับผมโอเคครับ โอเคนะครับ ถึง 5,000 PSI แล้วนะครับผมแต่ หัวจุกมันรั่วนะครับ ลมมันไม่ค่อยอยู่เข็มมันไหลนะครับ โอเคนะครับ ปล่อยลมครับ ส่งงานซ่อมครับผม